ดีมากเลยเนาะ
Mm.
ต้องขอบคุณน้านกมากเลยที่เสียสละปิ้งไก่ไหม
ชอบมากเลย <laughs> เก่งมาก น่าสงสารนะ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะพะลอยค่ะ มีแต่เราค่ะ มีแต่เรา เราเราเท่านั้นค่ะ ดูสิคะ นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ เราก็ทำอาหารกันมาเอง จดบิลไว้ค่ะนะคะ
I keep looking for Leonardo DiCaprio, honey, but I haven't seen him yet.
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่า
เราไม่แน่ใจว่าจะมีร้านอาหารให้เราไหมไงบุญค่ะเพราะว่ามันโควิดเนาะเราไปเราเรากลัวหิวไงพี่เลยเตรียมเอาไว้กันน่ะ
ไม่ไอ อ๋อ ไม่ไอ
ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ผมไอไอผมนึกว่าเจ้าของเรือเขาบอกอะไรเรียบร้อยแล้วไม่ยัง
ไม่ค่ะ ที่ไม่รู้ไงคือแบบกลัวว่าเราหิวแล้วแบบเพิ่งมารู้เมื่อกี้ที่บอกเมื่อกี้ว่า
ครับนั่นแหละ ครับนั่นแหละที่ผมบอกว่ามัน
เพราะพี่กลัวไปแล้วแบบบาง
ใช่ไหมนี่ไง มาแล้ว
มันพยายามตามรักสามเชยแต่
อืม ถ้าอย่างนี้สอนรู้สอนเห็นพ่อคะ
The delivery truck from Whole Foods has arrived. We got some organic
น้องบูม
ลง
peaches.
บูมจ๋ารู้จักหาด้วยนะน้ำไม่สนใจ
มาไหนอัน มาไหนไปครับ
ดูสิ
มาจ่ายก่อนหน่ะน้องก็ก้มครับมา
อ้าวแก้วคุณลูซี่ทำไม empty เลยคะคุณนุ๊ก
ก็ผมอยู่บ้านอยู่โน่ไม่มีแก
ตอนนี้ออกมาแล้ว ออกกันมาแล้วค่ะ จากเกาะพะลอยค่ะ เกาะพะลอยนะคะ
ร้านอาหารของพ่อโยยังอยู่ประมาณสามแห่งยังอยู่ที่อ่าวหนึ่งกับอ่าวสอง
ค่ะ
แต่
เอาซี
ไม่อ่าวหนึ่งอ่าวสองนี่อ่าวสาม
ค่ะ
ครับ
You think they have mackerel here?
แต่อ่าวหนึ่ง
แมคโคร
อ่าวหนึ่งอ่าวสอง
น้องมีแมคโครไหมบูมคุณ
ยัง ดูก็ยังรถถอยยัง
No no
ไอ้
<laughs>
I'm only kidding anyway.
So right now
ที่เค
sorry
ยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
เรากำลังจะไปหาดอะไรก็ไม่รู้ Split Split Beach. Wow, this is like awesome. Oh my god.
ตัวฉันไม่เคย เรียนรู้มาก่อนแม้บางอ่อนจะทำร้ายจนอกตรม
It's just us here, really. ตายตายนะ
ดวงใจของฉันช่างแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้าย